ส้ำบายดีพี่น้อง้องป,องปายสุกคู่สุคนมืนนี้ก่มาพบกับพวกเฮาซ่องผู้ไทยพี่เดอือเส้นเคยเฮาสีผ้าทุกคนมาเที่ยวงานตลาดน,นัดของคณะข้อสบอบหรือว่าคณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจซึ่งมือนี้แอดก่ได้มาน้ามู้ี่คนนิดใส่มู่ของแอดก็มีแต่คนที่มักเก้าผู้สาวดวยเฉพาะแมนผู้สาวลวุนเอ้ยมันจะเป็นแบบเลื่อนั้นกัเฮิร์ททุกคนฮับส้มต่อไปได้เลย ทางเฮาตลาดนัดฝั่งทรายมือกัมเมนฮานลูกปัดประดับหักเพื่อทุกคนมาอุดหนุนไดเดอร์มีแต่แนวเสียบเสียบแม่ค้างกางามเนี่ยกินกระเสียบเฮ้ยมาทางฝั่งขวามือกัมเมนฮานผ้าเจ้าร้อยฮานนิกะมีแต่เนลเนีเ่บเสียบราคาเริ่มต้นกับประมาณหกพันกิฟขึ้นไปซื้อหนึ่งแถมสองซื้อสองแถมแม่ค้าวาซา่าเฮ้ยกูกต้องภาคไปทัวร์ทิ่บุเานาะอับัลละแม่ค้ากัทั้งงามทั้งใจดีเชิญทุกคนมาอุดหนุนไดเดอร์ มีแต่นักเรียนนักศึกษานี่แหละที่พวกเขามาหาประสบการณ์มาขายเครืองมาเฮ็นเป็นแม่ค,าค้ากิจกรรมตลาดนัดนี่กะเริ่มเปิดแต่วันที่เช้าคกหาวันที่30เอ็อดว่าเราต้องไปดอกงานขาดงขอดอกขอดาวนั่นน่ะมางานตลาดนัดนี่กะมีแต่ผู้สาวงามผู้บ้าโร่โรจนเมืดสายตาโม้ของเอดกับมีแต่จงแต่แนมผู้สาวบาได้หาเบิ้งแนวกินเ้าทองเลยเบิ้งผู้สาวกับอิมอ่มข้าวาแล้วกูกับแนมคุยกันแนวม,มีแต่คนงามๆามเนาะเพื่อเราไม่จะแนม ต่อไปบอนนี่กับแมนบอนที่เขามาท่ายูบซึ่งมูของเอ็ดกับมีได้ล่อซาดเข้าไปท่ายูบท่านที่ยก2อนิ้วพร้อมบาทเพราะว่ามันคือท้าประจําตู่ <c oughs> <c oughs> อันนี้ก็คือบรรยากาศโดยร่วมของตลาดนั่นแห่งนี้เรื่องอาหารการกินกับมิย,ยวาววาสามปีหกพึกครบมดทั้งอาหารทั้งเครื่องดื่ม ทางผู้สาวทางผู้เ่ามีแต่คนงามๆเฮ้ยอันนี้แกเมนมู่ของเอ็ดนี่คือเก้าเบิ้งพูดเลยกัมีแต่มักยกสองนิ้วนมูกว่านี้อาบัลรละในงานตลาดนัดนี้ก็มีคนมาห่มหลายพอสมควรเพราะว่าในคณะคอสบอนี้มีสาขาการเฮี้ยนการค้าการขายการลงทุนการตลาดมันกัมีได้แปกที่มีคนมาห่มงานนี้หลายเป็นพิเศษและอีกอย่างหนึ่งก็มีแต่คนร้องงาม กูค,คิดทึกแล้วที่มาเห็นคาาณะนี้มันพลึกกลีได้ความคิดเตียงนี่มันจะเกินนะอันนี้ก็แมนบรรยากาศสดๆของตลาดน,นัดแห่งนี้

Yeah!